สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่เด้อค่ะเด้อ พี่น้องป้องปาย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ นี่ละ บัดที่นี่สิเผาขยะเด้ เผาขยะแล้วก็ถางป่า ถางป่าข้างบ้านค่ะทุกคน ขยะมันหลายนี่มันปลิวพวกถุงพวกหยังปลิวเต็มข้างบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวกับใบไม้ใบไหล เดี๋ยวจัดการก่อนนะคะทุกคน แดดก็เริ่มร้อนแล้ว โอ้ย เฮ็ดงานสวนพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนจ้ะ ไปล้างมือก่อน ป๊าด อายุเยอะขึ้นมา เมื่อ 3 ปีที่แล้วแม่ใหญ่ใหม่บ่เคยเมื่อยปานนี้เด้พี่น้อง คือเมื่อยคักแท้ เฮ็ดงานแป๊บเดียวเมื่อยแล้วแหม สมัยอันข่อยปลูก ข่อยก็ปลูกเองเด้พี่น้อง บ่ได้เมื่อยปานนี้เด้ อันตอนปลูกตอนอันแปลงตอนเฮ็ดตอนเฮ็ดตอนสร้างแหม ข่อยก็ปลูกผู้เดียวข่อยเด้ ข่อยก็เฮ็ดได้ ป๊าด 3 ปี 4 ปีให้หลังข่อยคือเมื่อยแท้ แต่ก่อนข่อยแล่นค่ะทุกคน ข่อยแล่นออกกำลังกาย ข่อยวิ่งมื้อละ 5 กิโล 10 กิโล บาด ขาดการออกกำลังกายเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้อง ให้ออกกำลังกายกันเด้อจ้า เอา สำหรับท้ายคลิป โอ้ ขี้มูกกะย้อย สงสัยขี้ฝุ่นค่ะทุกคน สำหรับท้ายคลิปนะคะ ก็ดูอันคลิปอันพ่อแม่อุ๋งอิ๋งเนาะ เมื่อคืนนี้เราเล่นกันที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ คุยเฟื่องเรื่องสาวน้อย ท้ายคลิปมื้อนี้ก็สิคุยให้ฟังว่า โอ้ย อีหล่าน้อยปังหลาย ปังขนาดวัดศรีกันนะคะ ดอนเมือง คนเต็ม คนล้น เข้าก็บ่ได้ เข้างานบ่ได้แหม อยู่ข้างนอกก็หลายว่าซั่น พ่อเอกว่า อันนี้ต้องให้เครดิตนะคะ ไอ้ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียลเนาะ แม่ใหญ่ใหม่ก็ไปเบิ่งคลิปของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลินออฟฟิเชียลมา แล้วก็ขณะเดินทางไปอันเย็นนี้แสดงที่พัทยานะคะ อันเบิ่งคลิปพ่อยุทธ พ่อยุทธก็ไลฟ์สดอยู่ เมื่อตอนนี้ยังบ่ทันลงหรอกมั้ง พ่อยุทธก็ว่า โอ้ สนามกว้างคักว่าซั่น อนุญาตให้เอารถมาได้สามคันแต่ละคน <laughs> แสดงว่าสนามใหญ่ บ่แม่นร้านสิแตกอีกบ่ สังกะสีสิแตกอีกบ่ พี่น้อง ปังคักเด้อีหล่าน้อย อันกระแสสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮาต้องยอมรับเด้ว่าเป็นกระแสจากอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเด้ค่ะทุกคนนะคะ สำหรับลูกทีมทุกๆ คนก็มีส่วน แต่ทุกคนก็ปังก็ดังด้วยกันค่ะทุกคน น้องๆ แต่ละคนปังเบิดดังเบิดค่ะ แต่อันที่สำคัญที่สุดก็คืออีหล่าน้อยนี่ล่ะ เป็นคนเฮ็ดให้อันมีปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนาะ ความปังความดัง ที่ลืมบ่ได้กับพ่อโจเนาะ ผู้ปั้นผู้เฮ็ดผู้สร้าง ผู้ให้โอกาสอีหล่า ผู้เฮ็ดผู้สร้าง ผู้เฮ็ดให้เฮาได้รู้จักอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งแหมทุกคนจ๋า เพราะฉะนั้นมื้อแลงนี่สังกะสีแตกแน่นอน สนามว่าใหญ่คักว่าซั่น อยู่พัทยาเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันหลายๆ เด้อ ขณะที่อันเดินทางไป พ่อเอกได้จอดรถข้างทาง เป็นหยังคือน้อจั่งได้จอดรถข้างทาง เจ้าว่าพี่น้อง ถึงกับได้จอดรถข้างทางว่าซั่นว่า ย้อนว่าของฝากหลายจ้ะ ของฝากจากพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีหลาย แล้วก็อีหล่าเป็นที่รักของพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี อีหล่าน่ารักเสมอ อีหล่าเป็นคนที่ให้ความสุขกับพ่อๆ แม่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ก็ฮักอีหล่า ซื้อตุ๊กตา ซื้อนั่นซื้อนี่ จนเต็มรถ เทิงของสดของแห้งว่าซั่น จนได้จอดข้างทาง ย้อนเพราะว่าต้องจอดท้ายรถแม่ เอาตุ๊กตา เอาของแห้ง ของต้อนจากเอฟซีไปใส่รถพ่อฮักนะคะ รถพ่อฮักก็มาฮับเอาของท้ายรถ เอาของออก มันเต็มรถ มันล้นรถแม่พี่น้อง มันล้นรถ ก็เลยได้จอดท้ายรถเอาของฝากออก เพราะว่ามื้อแลงนี่ก็สิได้หลายอีกคือเก่าแม่พี่น้อง ป๊าด นี่ล่ะคือความสุขของพ่อๆ แม่ๆ เนาะ ความสุขของผู้ให้และผู้รับ มีความสุขหลาย กับผู้เบิ่งอีก เอฟซีอยู่บ้านอย่างแม่ใหญ่ใหม่ก็มีความสุขในการเบิ่งอีหล่าเนาะ เบิ่งการเฮ็ดงาน การเฮ็ดงานปานใดก็บ่มีหน้าบูดหน้าบึ้งแม่พี่น้อง อีหล่าแม่ มื้อวานนี่ก็สองงาน สองงานไปไลฟ์สดของแม่เฟิร์นพร้อม แล้วก็มาต่องาน ก็ยังหน้าตาสดใส <coughs> มื้อวานสวยเป็นพิเศษ อีหล่าน้อยสวยเป็นพิเศษนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องพัทยามีความสุขกันหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอให้มีความสุขในการดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปกันหลายๆ สนามใหญ่สนามกว้างค่ะพี่น้อง นำไปอีก ผู้ใดบ่ได้เข้ามื้อวาน มื้อแลงวานเนี่ย ไปอีกได้ค่ะ นำไปเลย สนามบักใหญ่ค่ะ ทุกคน คลิปนี้แม่ใหญ่ใหม่ก็ไว้แค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่ใหญ่ใหม่ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณเอฟซีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณเอฟซีบอสโจ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ